Channel, ออแนะนำซื้อเละแนะนำซื้อเลยปีผู้นี้ซื้อยังอันแนะนำแบบเขาคกันเออแนะนำให้เขาคุกกันอันนี้ผู้นี้ซื้อยองนี่ผู้นี้ซื้อนองเนาะยี่ยี่อุ้ยอุอ้ย สบายดีเลยกสบายดีกันลูกสบายดีกันสบายดีมสุคนสบายดีมาตทุคนสบายสบายดีสบายดีมัตุคนลูกสบาขอบใจดเข้าใจดว่านะเหอขอาใจก็เขอบใจเนาะตอนนี้เนาะสัจกสิบปาสิบาลูกๆูกพอต้องเลี้ยงไปยามพอตู่ปยายามพอตู่วางกับลูกเนาะอยู่เืงนเนาะเออ ดีใจบรุษได้มาวัดนะเมื่อกี้นะดีใจบ่เด็กๆเราพี่น้องนัดยาใ<จ>มใช่ไหมเราววันนี้เราจะไปยามประตูวา่างเนาะเถ้าย่องไปซื้อนมแด้เนาะเข้าวันน้ำไป,ไปถ่ายถ,ถ่ายยุงเงินของน้ำไปถ่ายยไปเรื่องเขากลับมา เต่าน้องเต่าฮปปี้เนาะน้องเต่าลิ้นน้ำแต่แฮปปี้เลยกอดคอเลยเห็นน้องเต่าติดแฮป h a p เนาะน้องเต่าเนาะอ่ะ้งตอนนี้ก็หอดทางเข้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวหสองซีพา่าลูกย่องมาพาพ,าพา่อไปยันรถเด้อ Pì, trung nòng con lục, chung nòng con, chấp chấp kèn nòng. No, uh, OK, ắt tu, ắt tu. nhang khắp bay vậy nè. chung trung kèn, trung kèn. Niu ye trung kèn, gây đấy, y hệt gây, ọt nọt căng đấy. Này, lục yòng, lục tẩu, chom, bay yeah. yam ว่าชีวิตของของพ่อตองเรื่องกับชีวิตพอตัวว่างกับบริตต่างกัน,กนพี่น้องเนาะบริตต่างกันพอบันไดเนาะชีวิตอินซีกับเอ่อของมนุษย์มานากับคือกันอะไรพี่น้องเนาะต่งางแต่ว่าบางคนก็ได้รับโอกาสหลายบางคนก็ได้รับโอกาสน้อยเนาะฉะนั้นปีจุ้งนอ้องไหมปีจุ้งน้องเลยลูก,อกเออ ไม่อยู่นน้ำไปแดงบ่ลูกอยู่นน้ำไปแดงบ่มาบ่มาบ่มีวัดก็มีมีมีน้องป้าก็มาบ่เฮ้ยบ่มานเานาะไปยังงี้เนาะเอ้าไอ้แฮปปี้เด้ลูกแฮปปี้เด้ลังเฮ้ยแฮปปี้ลัง เแฮปปี้เอ้มาจุงน้องเด้จุงน้องเต่าเด้เออน้องเต่าสิเมื่อป้ามื้อนี้ก็อ่าปีหลัง่ป่ะแฮปปี้หลังเมื่อคืนนี่ติดลูกบ่กี่ดีนะเมื่อกี้นี่กนพอจะนี่แหนอนนั่งในรถไปไปยางลูกอ่ะ Sư nhăng luk, sư nhăng Suyên nhăng Suyên chay này yang. sư yang. Suyên Anh Suyên sư Suyên yang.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  Suyên Lúc Suyên lục Suyên yang. lục yang. Suyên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  yang. nè yang. Suyên yang. Suyên yang. Suyên ลงเลยลงเลยอเ,เออลงเลยลูกสบายดีพอตูเฮ่า <c oughs> อ่ามายามพอตุไหมลูกมะโอ้ผืนปูบอลขักแน่เนาะอย่างมันเก่า <c oughs> โอ้เนะาะขักกัเก่านะบอลน,นอนเพิน่น นี่เนาะนะเอ้มารดมาลดขำมาลด่เีข,ขึ้นไปลูกเต้าขึ้นไปขึ้นไปขึนั่งไหมขึ้นไปนั่งไหมน้องเต้าขึ้นไปลูก ไปนั่งลน้เอยในล้มาลนเอยนั่งลุมาไปจะไดกัามันขึ้นหงดีป่ะห้องเนาะถ้าก็นั่งลุงแม่ีนั่งล้แล้วเออแม่แหละแม่ละแม่ละนั่งลงนกั่งลงกเออนั่งลงอันนี้แนะน้ำซื้อเด้แนน้ำซื้อเด้ปีคุณนี่ซื้อยังเออในน้ยเาคนเออในน้เขาจักกัน อันนี้ผู้นี้ซื้อยงนี่ผู้นี้ซื้อนองยงเนาะผู้นี้ซื้อยัางนิวยียผู้นี้ซื้อนองหอเออนองจอมจอมใจอันนี้ผู้อันนี้ผู้นี้นี่ซื้อเตาน้อยเนาะอันนี้แม่นลำแค่นเนาะซื้อลำแค่นลูกลำแค่นหัวจักกันไว้เด้อหัวจักกันไว้อันนี้แม่น,น,น,อ,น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 อัอนเขาต้องเลี้ยงไหนอืมเขาต้องเลี้ยงพิ่นมายามเจ้า เพิ่นมายามเจ้าเขาโหจักเจ้ากันย้อนเราต้องเลื้องนี่แหล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นมาเป็นคนเล่าแล้วได้ข<แ>ับพรได้บวชได้อันเอเอได้มัดแขนโอ้ได้มัดแขนไล่เลยน้องจอมนี่ไทยบ้านไทยเมืองมัดแขนเอาเนาะลำแค้นดีใจบอมม,มาหลินน้ำไลยนะโดย,ดย,ดยลำแค้นนอนรับบอมรับดีบอทำไมหมัดเวียักมาแล้วครับ อาบน้ำหน่อก็นอนก็ยังนอนเพ่กมานอนนั่งโอ้บ้าลูกไปแล้วก็ไม่รู้จะเชื่อเนี่ยนอนดีเนาะนอนดี้พี่น้องนะย่ามันเก่าเอาเอ่ามัาามาใส่อืมเนาะ

gì ui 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 bollam ui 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 ui, ui. ตามภาษาเล็กน้อยแหละเนาะกำลังมักลิ่นเนาะแต่ว่าน้องน้องน้องเต้านี่เราจะเข่ากับแฮปปี้ดีขนาดพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่กับท้งเกาะทั้งกายเพื่อสิได้นอนเนาะผู้ใดอยากเบิ่งคลิปนั่นเนาะให้ไปเบิ่งอยู่ส่องสาวครูหนูแดงชาแนลเนาะสาวครูหนูแดงชาแนลนาะพี่น้องเนาะเป็นหยอกกันเมื่อคำเมื่อคืนเนาะ เปดิดอาบหนามอาบทากลัวสิได้นอนพี่น้องพี่ไปจะได้มนเมื่อคืนนี่ฮะเกือบเป็นลมเกือบเป็นลมโอ้พี่ยโยนลงฮะอโอ้ยลูกเต่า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 ลงมาลูกเต่าเด้เอประตูเด้อตุ๊กเฮาซีอ่อกลับหน่ยเด้อเออเอาเอากลับหนยเด้อเฮเป็นใจได้กะเออมื่อหนาสิมายามไหม กอปะ่ออน้ยจบเลยนุเย่กูไปเด่งมัดสไปซักเอาขไไปเาสาเด็กกปบ้านนี่อ้าววนเย่มไซักไปลลงอันนี้ปนคองสุลปทานสปทานนะลูกๆจอมยย่าไตยยาตยลงมาลงมาไป ลูกเต่าเนี่เป็นตะแพงเลยแดงแต่เบิง่งดีๆไหมผิวนี่เหลื่อมโมเมนต์ดำเลยเหลื่อมเฮ้ยลูกๆอย่าฟา้าแลบอย่าฟา้าแลบอย่าโนนทางลูกเต่าลูกเต่าอ่านลูกแย,ย่จับแขนน้องเต่าไปก่อนรถไดย์รถเดยเอ้อปีเออ Nong teo này, hãy happy mà chung Vâng? Ừ, chung tàu luôn. <cười> <cười> nhiye, nhiye chung น้องเต่านี่เราจะติดแฮปปี้เนาะนี่เยี่ยไปจับแค้นกับให้จับบัดน้องยงเนี่ยจะมาติดแฮปปี้บ้างพอไทยหูบมากัน <c oughs> <c oughs> ได <c oughs> มีโอกาสมาหลินแบบนี้คักว่านะเนาะ,นะให้เขามาหลินแบบนี้นะเขาก็ติด Ừ, hắn mạnh con lục hắn mạnh con, leo lên thang nị leo lên thang nị, ơi yến, leon theo lên thang nị, ơi yến yến yến, ơi, cầm đe, ờm ừ, yeeng xỉu, lục lục tao, nhấc lên thang nị, nhấc ờ ok ok, oh, ok nhấc mือ happy cái nhấc mือ lên, po đe nhấc po trên này. เย่บ่า่สักจิกชาแนลมาแล้วพี่น้องเอ้ยสักจิกชาแนลมาแล้วเอ้ยแฮปปี้บ่าเป็นบ่นี่เยี่ยบ่าเป็นบ่ทำไมทำไมสักจิกชาแนลผู้ใด้บ่าเป็นอ่าผู้ใด้บ่าเป็นสักจิกชาแนลมาแล้วพี่น้องเอ้ยเดีไปไปไปขึ้นรถปีกให้ตู้ให้น้องอ่าหนุนพี่น้องเนาะตอนนี้เทา สิพาเด็กๆกลับเพื่อนเพราะว่าเด็กๆฮันสิได้กลับไปหมู่บ้านพอตองเหลืองเนาะอาลูกขึ้นรถพ่อไวผ่านไปนิดนึงค่ะจะนอนกันพ่อพ่อไปผ่านไปนิดนึงสนุกเออลูกอันตรงจอมเอาพอน้ำฝ่าไปเบียดมือโอกาสหน้าเนาะเด็กจะพาไป Nam, miền sơn nô. Ná! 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 ờ Ná! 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 nấm Ná! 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 โอ่ออาเนอะคันว่าเขามาเหร็น้ำกันอาทิ์ละเดือนละเทื่ทังสินะเขาก็ลืมกัน,หนแลนหนและ จะเป็นการเสริมบารมีซึ่งกันและกันเราพี่น้องเนาะเพราะว่าอนาคตชีวิตของข้าเจ้าเนาะอนาถาคล้ายๆคือกันเนาะแต่ตอนนี้ใครว่าจะมีแสงสว่างเนาะเด็กน้อยก็จะได้เขาคงทำองเฮียนเนาะทางประตูเพิ่นกะมีคนซอยแสงสว่างมีแม่เจนจิลาของจัจยึกเนาะที่ว่าซอยแสงไฟแสงสว่างเนาะอะไรก็มี ตัวนี้ตัอยี้ปานทิพย <ination that sí es goodbye> ์ต่อสิโซยเรื่องผ้าห <air> ่มผ้าปูเนาะแล้วก็มีตอนนี้มีสองชัทธาเลยนะพี่น้องเนาะสิซอยห้องน้ำเนาะแล้วก็ซอยกันเบิ่งแงงเด้อพี่น้องเลยเนาะเมื่อนี้กับพนกับสีตกเลยพี่น้องเพราะว่าบูน้ำเราก็ยานฝนตกระทางเนาะแล้วก็มีเวียกที่ทางบ้านดเนาะ เปล่ากับหน่อมาในกามาต่างพาลูกพาเต่ามาวัดมาว่ามาฟังทิ้นฟังธรรมคือว่าเป็นโมเมตนต์ที่ดีแหละเน,เนาอพระเจ้ากระไดครับพรจากชาวบ้านเนาะพระเจ้ากระไดครับทำค่อยพ่อทำคำสรรเสริญเน,นาะนับแต่นี้ต่อไปขอให้ชีวิตลูกๆเนาะได้พบแต่สิ่งอันดีเนาะให้ได้ทำได้เยียนสมปรารถนาเนาะสมที่รอคอยสี่ข้องคอย เขาอะไรเอาวันสเสาร์คระตังใหญ่ปันอีสียดีใจญ่บาส,สบายอ่าพี่น้องเนาะมาขอเทือนแล้วเนอเด็กๆอะ่ๆเอะเต่นเต้นเนาะเต่นเต้นในผอมูผอคูคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องขอขอบบุญขอบคุณตี่ตานให้เกียรติติดตามหับสม้มอย่าลืมติดตามคลิปต่อไป ว่าจะเกิดยังขึ้นบ๊ายบาย